ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ได้นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าค่ะ ร่วมประกอบพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในราชวงศ์จักรี นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็เป็นประธานในพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในราชวงศ์จักรี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณ และแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์นะคะ ผู้ทรงบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 และทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2478 รวมดำรงสิริราชสมบัติ 9 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2484 พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายด้าน เช่นด้านของการปกครอง ได้โปรดให้ตั้งสภากรรมการองคมนตรี ทรงตรากฎหมายเพื่อการควบคุมการค้าขายที่เป็นสาธารณูปโภคและการเงิน ระบบเทศบาล ด้านการศาสนา การศึกษา ประเพณีและวัฒนธรรมนั้น พระองค์ทรงโปรดให้สร้างหอพระสมุด ทรงปฏิรูปการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ได้มีการปรับปรุงการศึกษาจนยกระดับมาตรฐานถึงปริญญาตรี ทรงตั้งราชบัณฑิตยสภา โปรดให้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับพิมพ์อักษรไทยสมบูรณ์ ชื่อว่าพระไตรปิฎกสยามรัฐ